ปวกไฟจ้ะพี่น้องเห็ดปวกไฟจ้า
วันนี้
ปวกไฟจ้า จ้า
ปอกน้ำแกงกันไม่หน่อยเนาะ
จ้า ขาดไม่ใช่มา เป็นละโงกจ้ะพี่น้องละโงกสีสมจ้าอยู่นี่ก็เลี้ยงแถวทาจ้า เป็นตาหาแข้งจ้าขาลายจ้า นั่นใกล้ๆกันจ้า ไข่จ้า อีกดอกหนึงจ้าพี่น้องแล้ว
นะครับมื้อนี้มาเขาห่มนี่ก่อนหมู่
ขาลายสองดอกป๊อ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสมเมหน่อยอีสานบ้านนาจ้าวันนี้เมหน่อยกะพาเดินทางเขาป่าคือเก่าจ้ามาพบกันในวันที่ 26 กันยายน 2567 จ้ะ
แม่นครับผม
เมื่อวานก็หยุดไปมื้อหนึงเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
กะเข้าไม้ปลาได้ตะกองมื้อนี้
ป้าบ้านน้องจองครับผมตำบลนาคาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลครับผม
จ้าเข้าไม้ปลาบ้านน้องจองคือเก่าจ้ะ ก็ไปลุ้นไปรับชมน้ำกันจ้าว่ามื้อนี้เฮาเข้าป่าเฮาสิโศกสิมานเฮ็ดหยังเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ไปลุ้นน้ำกันเลยจ้า
เจอกันเลยครับผม
ดอกแรกแหกหมานจ้าเห็ดผึ่งไข่เห็ดผึ่งขาวเนาะตะกอง
แม่นครับผม
อีกดอกนึงจ้ะ อีกดอกนึงจ้ะพี่น้องอู้ยบ่เป็นตุ๊กตาเนาะตะกอง
แม่นครับผม
ตุ๊กปุ๊กเลยจ้ะ
ก็บอกอะไรนะไม่ได้เนาะ
จ้า ผึ้งสีชมพูพี่ตะกอง ดอกงามแท้ ว่าเห็ดผึ่งขาเตี้ยเนาะ
แม่นครับผม
ดอกนั้นแม่นบ่อยู่ในหลุม ดอกใหญ่เพิ่น
แม่นอยู่บ่
แม่นจ้ะ
ดอกก็เป็นสีนี่
แม่นนั่นเด้
แม่นอยู่ครับพี่น้องบางครั้งงูเนาะสีมันสีเนาะ
จ้า แม่นจ้ะ
วันนี้มาเป็นเห็ดกอเนาะ
กอแดงจ้า แม่นจ้ะ โอ้ยขาขึ้นเน่นดีแท้ กอแดงจุ่มนี่ จักดอกตะเกาะ สี่ห้าดอกเนาะ
หาดอกบ่
ห้าดอกจ้ะ
ไม้เนี่ยบ่ได้เข้าโดนแล้วเนาะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ว่าเขามายามใด ก็บ่พอพี่น้องก็เลยบ่ได้เข้าเนาะ
มามื้อนี้ก็มานแล
มาแล้วค้รับมื้อนี้มาเข้าห่มนี่ก่อนหมู่
ว จ้ะ เอ้า ถือเจาะ มาเลยตะกล้อง งามแท้
ออกดอกเดียวเนาะ
จุ่มเดียว ไข่จ้า อีตะกล้อง
จุ่มนิดหน่อยเพิ่นก็มีบ่ได้เอาพี่น้อง
โอ้ย
เอาแต่ ตัวเพิ่นเก็บได้เนาะ
จ้าอู้
โอ้ยตัวนี้ถึกจอขา
ถือเจาะ เอ้ย
จุ่มเป็นสีนะไม่ได้เนาะ
บ่ได้เก็บมาดนนะเฮ็ดผึ่งไข่ ขาลายสองดอกป๊อด คืองามแท้ตะกล้อง
งามนะไม่ได้นะ
แม่นจ้ะกำลังงามเลย ถ้ามาแต่เมื่อวานสิงามกว่านี้เนาะตะกล้อง
แม่นครับผม
ขาลายจ้ะพี่จ้ะ ตอนนี้ก็สวย พี่ เอ้ยพี่น้องจ้า งามแฮะ ขาลายอีกหนึ่งดอกจ้า เอา นี่ไว้เป็นเสือเนาะ
แม่นครับผม
เอาดอกนี้จ้ะ อุ้ยดอกนี้ดอกใหญ่แท้ตะกอก
คันมือมาสองก็บ่เห็นนะไม่น้อยเนาะ
ถ้ามาเมื่อก่อนนั่นบ่เห็นเป็นดอกหน่อยจ้ะ
บ่เห็นครับผม เป็นมือเดียว
แม่น
เขาเลย
นี่จ้ะ นี่ตะกอก สองดอกก็ได้ เป็นบานเต็มที่ นั่นได้เท่าเด้
เป็นยังงามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ ปู
โอ้ยขา
ย มันบานเต็มที่จ้า ดอกจิ๋วตะเกาะ
แม่นครับผม
งามเลยตะเกาะ พี่ หนึ่งดอกจ้า
สวย
มาเมื่อวานยังสิงามเนาะ
แม่นครับผม
ตาเรือเคืองตะกล่องโอ้ย
แม่น <laughs> ลองนี่ไม่น่า
ไปเบิดดอกเบิดขาเลยจ้ะ เฮ้ย
ได้บ่
โหนี่ โอ้ย
ได้อยู่บ่
ดุนแกงก็ได้อยู่ ก็คือว่าล่ะ เอาไปแกง
แม่นครับผม
โอ้ขันมาเมื่อก่อนน่ะก็บ่เห็น
แม่นครับผมตอกแฟด
ดอกแฝดขาหนึ่ง
ติดกันเลยนะไม่ไหนนะ
ขาลายจ้านี่ตะกล่อง งามจ้ะโอ้ย เสียดายที่เมื่อวานบ่ได้มา
แม่นครับผม
ขาลายจ้าอุ้ยงามเลยตะเกาะ งามจ้า
ออกดอกเดียวเนาะ
จ้ะ เป็นตาหาแข้งจ้า ตอนสอนแห้ง
ออกดอกเดียวคือเก่านะไม่ไหนเนาะ
จ้า
ติดกอครับพี่น้องจุ่มน้อยๆครับจุ่มหนึ่ง
เห็นบ่บานพ่อแม่ทิมเบิด
แม่นครับผม
อุ้ย
ตอนมารอหาอีหลีหมอให้เก็บน้ำหน่อยเนาะเพราะว่าเขาบานทีมสับ
แม่นจ้ะพัดบ่เห็น เอาไปแกงเอาไปสู่
แม่นครับผม
ป่าอยู่บ้านแกง สมกับคืนหอดด้วยเนาะตะกล้อง
แม่นครับผม
ถ้ามาเมื่อวานน่ะเพิ่นก็เป็นไข่จ้ะ มามื้อนี้กำลังงามเลยพอดีเลยจ้า แล้ว
ถ้ามาเมื่อก่อนก็บ่เห็นพี่น้อง
เมื่อก่อนบ่เห็นแล้วเห็นบ่เมื่อก่อนเฮาก็มาอยู่
ว่ามาอยู่
ยังบ่เห็นจ้ะ ถือแมงกินนิดหน่อยดอกนี่ พี่ตะกล้อง สองจ้ะ อึ๊บ เอ้ยเสือเพิ่น อยู่ฝั่งผมก็มีเด้อจ้ะ ตอนนี้กำลังแบบ มื่นตาเนาะตะกล่อง
แม่นครับผม
อีกก่อนเนาะ
มันสิมีใครเพิ่นอีกอยู่ไม่น้อย
อยู่หน่อยว่าสิมีอยู่เพิ่นหาบ่ทันขึ้น มื้ออื่นมาจอบเบิ่งอีก มื้อนี้ก็ เขาป่าก็ประมาณส่วนมากเป็นเห็ดผึ่งเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นเป็นดินคือดินอยู่ผุเวตะเกาะ อยู่นี่จะมาเพิ่นออกดีจ้ะแต่ว่ามือนั้นติเฮาพองามแฮงงามอีหลีมือนั้น
ก็ออกห่างกันเติบด้วยครับพี่น้องคือหมู่ที่เราเห็นเหมือนกันครับผม
จ้ะ ดูไม้เดียวกันอยู่เนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าคนละอะไร
แต่ก็ไม่น่าจะได้ขึ้นไปพระลาน ไปซ่องเมืองพระลานดีครับพี่น้อง อยู่พระลานกับดอกสีเดียวกันนี่นะครับผมสีส้มๆ
แต่ว่าจักสิทันเพิ่นบ่
แม่นครับผม
พระลานเพิ่นก็แปลนคักจ้ะ
เห็น เพิ่นขับรถซ้อนกันกับเราเพิ่นได้ถึงคนหลายแห่งพุ่นนะ
จ้า นี่ใครเพิ่นตะก็ บ่เห็นซะบ่
คนหลายกับมานไผมานมันคือกันล่ะครับพี่น้อง
แม่นจ้า
แต่ว่าจะย่างไปพอ
เฮ็ดเฮาก็ต้องเป็นของเฮา
มองใด แม่นครับผม
ไปลุ้นกันอีกจ้ะ ลมจ้ะอยู่หน่อยนาทิต อันนี้เพิ่นถือเพิ่นว่า ยางมาเห็นดอกนี้บ่เห็นสองดอกนั่นจ้ะ ก็แดงกำลังได้เก็บเนื้อตะกล่องหุ่มนี่
แม่นครับผม
จอบดนน่ะจ้ะ
มื้อนี้เดินๆในเก็บเทื่อหนึ่งครับไม้นี่
จ้ะ เพิ่งน้ำอ้อยโอ้เห็ดเพิ่งแสบคือมีดอกเดียวเนาะตะกล่อง ขาลายจ้า
ออกแก่กันกับเห็ดผึ้งน้ำอ้อยเนาะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะพี่ตะ
แต่ว่าเห็ดผึ้งน้ำอ้อยออกดอกเดียว
โอ้ย เดี๋ยว โอ้ยตะเกาะพี่หน่อยอยากได้
ต้นน้ำฝน
หลายดอกดิ ตัดขาเพิ่นออกยาวแน่เด้อจ้ะเพราะว่าขาเพิ่น
หยาบๆนะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะอยากเฒ่าแน่แล้ว นี่ ขาเพิ่นอยากเหนียวจ้ะ โอ้ยงามแห้ง ตรงน้ำฝนวะมีอันนี้ว่ามันเห็ดปวกเนาะปวกไฟจ้าปวกไฟ โอ้ยดึงเอาเลยก็ได้เนาะแต่ก็
แม่นครับผม
เพิ่นดอกบานแล้วจ้ะพี่น้องจ้า นี่ งามๆเลยจ้าแต่ว่าก็ยัง
แต่นี่นี่เด้
งาม
จุ๋มเพิ่นบ่
คือหน่อยแห้งแต่ก็
นี่นี่นี่ก็มีแต่นั่นน่ะ นี่
เอาบ่
นี่
เอา เอาเนาะ
แม่นครับผมว่าบ่แม่นเพิ่นบานแล้วบ่นี่
บานหน่อย
บานน้อยครับผม
บานเทาจ้ะฮะก็ถือว่า สะสมไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับผม
นี่ไข่จ้า พี่น่ะ งามแห้ง เห็ดปวกจ้ะพี่น้องโอ้ยเนาะเผาเนาะตะกล้อง
แม่นครับผม
เอามืออันนี้เอาเลยเด้อจ้ะ
ดึงง่ายเนาะ
จ้ะ เพราะว่าเพิ่น แก่ชราแล้ว พี่ เมื่อวานนั้นบ่ได้มาเนาะ
แม่นครับผม
พี่ก็จับเลย นี่ดอกอันนี้เพิ่น
ดอกจุ่มเป็นยังมีเนาะ ก็ถือเจาะครับพี่น้อง
ถือจอโอ้ขาเพิ่นขึ้นง่ายแฮะแม่นอยู่บ่นี่ นี่บ่แม่นโอ้
บ่แม่นดอกคือกันแฮงนะพี่น้อยเนาะ
จ้ะ พี่เด้ พุ่นไปพุ่นอีเด้อแต่ก็ นี่นะดอกงามบนเหลือซ้ำเดียวว่าแต่เสียดายเด้จ้ะพี่น้องจ้ะ
ปอกน้ำแกงนั่นไม่น้อยเนาะ
จ้ะ ขาด ดีแล้วตะเกาะเอ้ย บ่ได้งัดเลย <laughs> แต่ว่าก็เก็บเอาเสียดายเพิ่นจ้ะ
แม่นครับผม บ่ได้งัดกระดึงเขาครับพี่น้อง
จ้ะ ดึงเอาเนาะ โอ้ยหอมขับ โผนเลย พี่น้องจ้ะโอ้ย ปุ่น
เห็นตอนจุ่มก็สิงามเองนะไม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ ตอนจุ่มนี่สิงะ นะ เอาเข้าไปในพุ่น สิได้เอาถุงออกมาเพิ่นเนี่ย จ้ะ เอานะ หอมขนาดจ้ะ
ออกเป็นหัวความนะไม่น้อยเนาะ
จ้ะ
ตะกล่อง
เพิ่นออกตั้งแต่เมื่อก่อนเพิ่นติละนี่แม่น้อยว่านี่
นี่คือถือว่าเพิ่นได้บานเต็มที่เกือบเฒ่าแล้วนะไม่น้อยถ้ามื้ออื่น
แม่น จ้ะ
มาเห็นนี่ก็เฒ่าแล้วครับพี่น้อง
มื้ออื่นเอาบ่ได้แล้ว
เปื่อยเลยเนาะ
เปื่อยเลยนี่พี่ก็ยังเปื่อยเห็นบ่อยู่ในพุ่น
ได้เนาะ
อยู่ในนี้น่าจะได้อยู่จ้ะ
ก็เล็มๆเอาไปก่อนนะไม่น้อยเนาะ
จ้ะ
ออกได้มันเฒ่าให้มันก็บ่ออกครับพี่น้อง ดอกดังไม่น้อย แต่อยู่ไม่น้อยดอกนะ
ได้นั่นน่ะ นี่เด้ โอ้ย หมวกหลุดเหลือแต่ขา
นี่อยู่ใต้คอน
พี่น้องจ้า บ่ได้งัดเลยจ้า
ดึงเอาอย่างเดียวนะไม่ได้
จ้า
ไข่เห็ดละโงกครับพี่น้องละโงกเหลืองครับผม สามสีไข่ครับพี่น้อง เป็นเหลืองครับผม ใหญ่ขึ้นมาแน่ครับตัวนี้ไม่น้อยปิดไว้ตั้งแต่เมื่อก่อนครับผม สีไข่ครับพี่น้อง ขอจุ่มนะครับพี่น้องตะกองแยกกันหาก็ไม่น้อยนะครับไม่น้อยเป็นยางรอเห็ดปวก ตะกองยางกันมาเบิ่งเห็ดละโงกครับผม สองจุ่มครับพี่น้องอยู่นี่
ปวกไฟจ้ะพี่น้องเห็ดปวกไฟจ้า มาพอแต่ว่าหมูบ่หลายดอกเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผม
แต่ว่าดอกงามแฮงจ้ะพุ่นน่ะดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ ทำการเลยโอ้ยมิวหน่อยขออภัยเด้อจ้ะมิวหน่อยลืมเอา
แนวงัดมาเนาะ
แนวงัดมา
เอาออกไป
จ้ะ
เลาะหาเมื่อวาน
เอาออกไปเลาะหาออกจากกระเป๋าเมื่อวานโอ้ยจะเป็นงามแต่ว่าพี่แต่ อันนี้เนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
พี่แต่ออกหน่อยจ้ะสิออกเต็มโพนให้มิวหน่อยเนี่ยก็บ่
วานนี้ กลับมาก็ เลาะหานะไม่น้อยตอนค่ำก็บ่พ้อครับพี่น้อง
จ้ะ รอน้ำบานน้ำปลาก็บ่เห็นจ้ะ นั่นน่ะ ปลวกไฟปลวกฟาน เอาของกันจ้ะแต่ก็ โอ้ยคือบัฒนาเนาะ
มุมของเขาก็บ่มีนะไม่น้อย
เฮ้ยพี่น้องจ้า หอมห่วยห่วย
ขึ้นอีกอยู่บ่จังเนาะไม่น้อยเนาะ
เป็นตะขึ้นอีกอยู่ว่าจ้ะ
แล้วมันยังเป็นจุ่มอยู่
จ้ะ โอ้ยแม่อันนี้ก็เนียนๆๆๆๆที่แม่นมาตอมข่อยเนาะเจ้านี่ นะ
พี่น้องที่ได้ยินอยู่แล้วเสียงดังแฮงแม่งอันนี้
ได้ยินไหม โอ้ขาเพิ่นแกงหวานเห็นแล้วจ้ะ แซ่บอันว่าเฮ็ดปวกนี่ ตัดเอาเลยเนาะ
แม่นครับผม
กูหันก็เห็นตะกล่องไปตะกล่องก็ไปเห็นเฮ็ดละโงกบ่
แม่นครับ เลยท้ายมา
<laughs> ไม่หน่อยเลาะตาอยู่ป่าจ้ะให้เพิ่นขึ้นไปทางพระลานอู้งามแฮงจ้ะไปเลื่อนน้ำกันอีกจ้ะ
แม่นครับผม
เพิ่งไข่จ้ะ โอ้พอดอกเดียว ไข่จ้า โอ้สองดอกเฮียงกัน
เพิ่งไข่ครับพี่น้อง
จ้าเพิ่งไข่เพิ่งขาว ไก่ๆกัน พี่
ดอกไงมาไหนนะไม่น้อยเนาะ
จ้า
ออกอยู่หกความ
อู้ดอกนี่ขาคือเป็นจังซี่โอ้ยขึ้นล่าจ้ะขึ้นล่าแม่นจ้ะ
ถือจอก บ่ได้
พออีกแล้วแต่ว่าบ่หลายคือเก่าเนาะแต่ก็ พ่นละหน่อยจ้ะ ก็ดีกว่าบ่พอได้เนาะ
แม่นครับผม บานก็เอาคือก่อนนะไม่น้อยเนาะ
บานก็เอาแล้วเนาะเห็ดปวกปานนี่
หายากคือยังได้นี่เฮ็ด
ใครจะบ่เอาบาน
บานแต่ว่า
นี่เด้บ่เอาสมบ่
รสชาติยัง คือเก่านะไม่น้อยเนาะ
บานก็หวาน พี่แต่ออก
ออกหน่อย
หน่อยบ่คือเพิ่นได้นะนะ
ดอกคุณให้แม่น้อยเก็บให้เบิ่งครับพี่น้อง
คนเดียวจนว่าเต็มตา อ่ะ
ออกไปที่หกครับผม
มันไผมันคือว่าเนาะ
แม่นครับ
เห็ดปลวก
ตอนนั้นหมดเรือเลยนั่นไม่น้อย ใครถือ เจาะพี่น้อง
จ้ะ ติดไว้
ไว้เป็นเสือซะ
จะเป็นเสือต่อไป ว้ายหมานทางที่ออกเมื่อจ้า งูกนอตะเกาะ
แม่นครับผม
เอออยู่หกแห่งจ้ะ คุณเอาเบิ่งดอกนี่ โอ้ยสีใดบ่เนาะอันนี้เพิ่น แต่ขาเพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นอยู่เลิกจ้ะเอาโบกก็ได้อีตะเกาะ
โบขึ้นมาได้
นี่ดอก
ออกจากหกถ่ายมุมสูงด้วย
จ้ะ มีแต่น้ำสำหน้า เอาแต่อีตัวละว่ามันสิบ่ได้ สวยงามแห่งจ้ะสีสมอย่างดี
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอต ถ่ายสองมาแล้วนะไม่หน่อยเนาะ มาเลาะเบิ่งเห็ดปวกไฟครับพี่น้อง ไม้นี่มาลองมาทำมาจอบนี่หลายเทื่อแล้วพี่น้องหมู่ว่าสิออกคือหมู่บ่นะไม่หน่อยเนาะปวกเพิ่นใหญ่บ่จักนะไม่หน่อยเนาะ แล้วอยู่นี่ก็จะเป็น โฮมเฮ็ดผึ่งขาลายน้ำเนาะไม่หน่อยเนาะ
แม่นจ้ะเป็นห้องแม่ถึงข้าหลายนำแน่
เฮ็ดมื้อนี้เฮาก็มานอยู่ครับพี่น้องเพิ่นก็มีหน่อยครับผม สองตายนะไม่หน่อยเนาะ
จ้า
เห็ดก็จะเป็นเห็ดรวมๆนะครับผมเห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดเพิงนะไม่หน่อย
จ้ะแม่น
ถือว่ามานอยู่ครับพี่น้องหลังจากที่พอได้เข้าป่ามือหนึ่งครับ
เฮ็ดเขาทิ้ง
แม่นะผมเว้นในมือเดียวเห็ดเถาครับพี่น้อง
อุ้ยจ้า ขาลาย
โอ้
อ้าว อู้แต่เสียดายดิ เท่าทีมเบิดเลย
ใครอยู่ ยังได้อยู่นะไม่หน่อยเนาะ
ยังได้อยู่จ้ะ
แต่ว่าบานครับผม
จ้ะ คุณ เอาไปให้ป้าแกง มันมักคือหยังนี่
พี่ละ เขาซื้อมือเลยนะไม่หน่อยผมเหนียวเนาะ
แม่นจ้ะ ถือแควผู้เฒ่าที่ละตะกล่องนี่
มาเข้ามือเดียวครับพี่น้อง แกงข้าวไล่เนี่ยแกงแซ่บด้วยกันครับผม
โอ้ พี่หน่อยว่าอยู่ มายามใดก็บ่เห็น
เอาตัวนี้ยังงามอยู่นะไม่หน่อยเนาะ
แม่นจ้ะยังได้อยู่ แต่สิเลาะลงไปเพิ่นเบิ่งอีก
แม่นครับผม
ถ้าเพิ่นออกจ้ะเพราะว่าเพิ่นเคยออกแล้วเพิ่นสิเฒ่าถิ่มไปกว่านี้
แม่นครับผม ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง
จ้า หมูนี่จ้ะพี่น้อง
ดอกกำลังออกๆนะไม่หน่อยเนาะ
แม่น ตะก้อง อุ้ยขึ้นนะพี่นะ ปาด
โอเคใกล้กันกับหมู่หันนะไม่หน่อยเนาะ
แม่นจ้ะเพิ่นออกก็ออกเป็นหมู่ใหญ่ขึ้นอยู่หน่อยว่ะโอ้ยงามแม่ นั่นใกล้ๆกันจ้า ปาด เผาถิ่มเป็นอันนี้เลยเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ยพี่น้องจ้าบ่ได้เบิ่งจ้ะ พี่โอ้เตย พี่ตะกล่อง พี่ หมู่เดียวซ้ำหมู่เดียว
ไม่เห็นแต่ผมออกใกล้ๆกันเนาะเวิ้งเดียวว่าซั่นซะที่ไหนเนาะ
แม่นจ้ะเบิ่ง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 ดอกนี่
นี่ดิ
โอ้
ทางใดบ่
ได้พุ่น งามคือหยังนี่พี่น้องจ้า
โอ้ย มันหักบานใหญ่ซื่อเนาะ
จ้า อุ้ยหล่นตาสองตาเฮาแล้วตะก้อง อีกสองเนาะตะก้อง เมื่อวานนี้คือสีงามคัก
แม่นครับผม
ห่มได้ห่มได้ก็ได้
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาพาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผมหลังจากที่เขามาเฮ็ดแต่เช้าครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานวันนี้ครับผม ว่าเฮามีได้เห็นจังแหน่ครับพี่น้อง
มาเบิ่งผลงานของเฮาเลยจ้าหมานสุดยอดหมานอลังการแห่งจ้ะเห็ดผึ่งเนาะตะกล่องเนาะ
แม่นครับ
ตานี่เป็นเห็ดผึ่งล้วนๆเลยจ้ะ เห็ดผึ่งขาลายเห็ดผึ่งไข่จ้ะพี่น้องนี่ตานี่มาเป็นเห็ดปวกเนาะ
แม่นครับผม
เห็ดปวกกับเห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกขาวดอนี่ก็สิอยู่ทางใต้แต่ว่าเพิ่นดอกบานเนาะ
แม่นครับผม
นี่หน่อยเอาเห็ดงามๆขึ้นมาให้พี่ให้น้องให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเบิ่งจ้ะ เต็มสองตาจ้ะหมานสุดยอดจ้ะ กระหลุนกันเบิ่งว่ามื้ออื่นเฮาสิหมานคือเก่าบ่นะตะกล่องเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้ก็ขอโตลากลับบ้านจ้า พี่น้องพาเขาไปหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะตะกล่องเนาะหมานเต็มสองตาเลยพี่น้องถึงเห็ดผึ่งขาลายเห็ดผึ่งไข่เห็ดปวกก็เห็นแน่อยู่จ้ะเห็ดละโงกก็เห็นบ่หลายเนาะเห็ดละโงกเห็นจุ่มเดียวจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม แม่นครับผมหลักๆสิเป็นเห็ดเผิงนะแม่นายเนาะ
แม่นจ้ะนิดหน่อยคือว่าก็สิเข้าสู่ฤดูกาลเห็ดผึ่งแล้วก็สิเป็นเริ่มหนาวไปแล้วเนาะเพราะว่าเฮามาเมื่อเช้านั่นก็เห็นหมอกเต็มทางเลยจ้ะ
แม่นครับผม ครับอันนี้ก็สิเห็ดก็คือสิเริ่มว่ายไปแล้วนะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
ก็สิเป็น
จังหน่อย
ปลาแล้วครับพื้นที่นี้
ก็สิเป็นเห็ดน้ำหมอกไปได้ไหมแต่ก็ไปเก็บเห็ดน้ำหมอกก่อนจ้ะพี่น้องเห็ดบดนั่นเด้
แม่นครับผม แม่นครับผม
อันยังเห็ดบดจ้ะพี่น้อง ก็ลุ้นกันอีกจ้ะว่ามื้อหน้ามิวน้อยสิโศกสิมานซ้ำมื้อนี้บ่มื้อนี้ก็สิพากลับบ้านจ้ะชื่นชอบคลิปนี้จังได้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวน้อยนำเด้อจ้ะก่อนสิกลับบ้านมิวน้อยก็ขอขอบคุณจ้ะขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามจ้าเอาไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม